และนั่นคืองานและหัวใจสำคัญที่ ซี อี โอ ทุกคนต้องให้ ผมเริ่มเป็น ซี อี โอ ตั้งแต่อายุประมาณสัก ยี่สิบเก้า ตอนนั้นผมเจอปัญหาครับ นิยามของคำว่าความดีคืออะไร คนมีความสามารถพิเศษมากกว่าเทคโนโลยีและ เอ ไอ คืออะไรรู้ไหมฮะ
อยู่กับรายการ KCT Talk คุยทุกเรื่องที่อยากคุย
สวัสดีค่ะอาจารย์ไกร
สวัสดีครับ
ค่ะ ทราบมาว่าอาจารย์ไกรค่ะ เป็น ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จในหลากหลายธุรกิจมาตั้งแต่อายุยังน้อย วันนี้อะไรเป็นสาเหตุที่เดินเข้ามาสู่ธุรกิจการพัฒนาคน จนดำเนินธุรกิจมาถึงปีที่แปดแล้วค่ะ
จริงๆต้องบอกแบบนี้ฮะ ด้วยความที่เราเป็น ซี อี โอ มาตั้งแต่เด็กๆนะ
ค่ะ
ผมเริ่มเป็น ซี อี โอ ตั้งแต่อายุประมาณสัก ยี่สิบเก้า ตอนนั้นผมเจอปัญหาครับ มันมาจากการที่เราเจอปัญหาแหละ ปัญหาแรกที่เราเจอก็คือ พอเราต้องไปขับเคลื่อนองค์กรที่มีพนักงานหลากหลาย ทั้งความรู้ความสามารถแล้วก็ทักษะรวมทั้งวัยวุฒิด้วยนะ เออ มันเลยทำให้ผมพบว่าเรามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือจะทำยังไงให้คนเหล่านี้ทำงานด้วยกันได้ และดึงศักยภาพของเอาของเขาออกมาใช้ได้มากที่สุด ผมพบเครื่องมือตัวนึงที่สำคัญเลยคือเครื่องมือของการพัฒนาคน นั่นแหละเป็นเหตุผลสำคัญนะที่ทำให้ผมเริ่มเรียนรู้สิ่งที่เราเรียกว่างาน HRD หรือ Human Development ใจและเนี่ยคือหัวใจสำคัญ พอหลังจากนั้นพอเริ่มโตมากขึ้น เริ่มกลายเป็นที่ปรึกษาหลายๆองค์กร รวมทั้งเริ่มทำธุรกิจตัวเองหลากหลาย ผมก็พบว่ากุญแจดอกนี้ยังคงทำงานอย่างมีประสิทธิภาพอยู่ แล้วมันก็พาให้ธุรกิจที่ผมทำประสบความสำเร็จได้ และนอกจากนี้เราก็เริ่มออกไปช่วยงานเพื่อนๆ เพื่อนๆก็เริ่มบอกว่าเออมาช่วยหน่อยสิ บริษัทเขามีปัญหาต่างๆ เราก็เริ่มเข้าไปเข้าไป พอทำเข้าหลายๆที่หลายๆบริษัท เราก็พบว่าจุดเนี้ยเราน่าจะขยายผลไปนอกจากแค่ตัวเราเองและเพื่อนๆของเรา เราควรจะขยายไปสู่ชุมชนของเรา
อืม
หรือประเทศของเราด้วย แล้วเราก็ดีใจมากเลยที่ปีนี้เป็นปีที่แปดที่เรากลายเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่ช่วยขับเคลื่อนแล้วก็สร้างบุคลากรให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนและบริษัทข้ามชาติรวมทั้ง
อืม
เอส เอ็ม อี หลายๆแห่ง ก็ผมว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของของโปรเจกต์ที่ที่เรารู้สึกภูมิใจกับมันมากครับ
พอจะแชร์โปรเจกต์สัก สองสาม โปรเจกต์ได้ไหมคะ ที่ ที่มีส่วนในการขับเคลื่อนงานให้กับองค์กรต่างๆอยู่ตอนนี้ค่ะ
จริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงโปรเจกต์ที่เราทำเราก็จะมีทั้งการทำเรื่อง talent management
อืม
ให้กับบริษัทที่เป็นกลุ่ม automotive
ค่ะ
ยักษ์ใหญ่ข้ามชาติเนาะที่เราทำต่อเนื่องมาหลายๆปีมากหน่วยงานของภาครัฐบางหลายๆแห่งที่เป็นองค์กรของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเราก็เข้าไป
อืม อืม อืม
ช่วยสนับสนุนเขาในการสร้างระบบในการวางโครงสร้างของการพัฒนาคนคือที่บริษัทผมมีมีเรื่องที่สำคัญมากๆเราถือว่าเป็นภารกิจของเราเลยคือการเข้าไปช่วยให้หน่วยงานและองค์กรต่างๆมี Academy ของตัวเองเพราะเราเชื่อว่าองค์ความรู้ในองค์กรนั้นมีความสำคัญมากเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยทำให้ความรู้เหล่านี้ถูกบริหารจัดการอย่างเหมาะสมตัวองค์กรนั้นจะสามารถประสบความสำเร็จได้แน่ๆ
อืม เป็นมุมมองที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็เห็นหลายๆที่ทำเรื่องของการพัฒนาคนอยู่ ก็มองว่าองค์กรของอาจารย์ไกรเองก็น่าจะมีส่วนช่วยให้กับหลายๆที่ได้มีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น
ครับ
ทีนี้สอบถามนิดนึงค่ะอาจารย์ไกรเอ่อทำไมในมุมมองของอาจารย์ไกรที่เป็น ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วอะค่ะ จึงหันมาให้ความสำคัญของงานด้าน เอช อาร์ ดี
ครับจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ความคิดของผมนะแต่ความคิดของ ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จมากๆบนโลกนี้
อ่า
หลายๆคนให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเซติยานาเดล่าใช่ไหม
อืม อ่า
ไม่ว่าจะเป็นริชาร์ดแบรนสันไม่ว่าจะเป็นโทนี่เชคนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เห็นว่าการพัฒนาคนคือหัวใจสำคัญเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าในธุรกิจอ่ะการที่เราจะประสบความสำเร็จได้เราจำเป็นที่จะต้องมีคนนะเราอาจจะหาเงินมาได้เราอาจจะหาทรัพยากรต่างๆมาได้เราหาเทคโนโลยีต่างๆโดยเฉพาะยุคนี้เนาะ เอ ไอ เข้ามาแล้วมาช่วยให้เราทำงานได้ง่ายมากแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ขับเคลื่อนคนไม่ได้นะมีแต่คนเท่านั้นเองที่มาขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้ได้คุณได้งบประมาณมาคุณต้องมีคนที่มีศักยภาพในการบริหารจัดการงบประมาณใช่ไหมคุณได้คนคุณได้ทรัพยากรได้วัตถุดิบมาได้ raw material มาคุณต้องมีคนนะที่สามารถที่เอาวัตถุดิบนี้มาแปลงเป็นสินค้าและบริการให้กับคุณได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากและนั่นคืองานและหัวใจสำคัญที่ ซี อี โอ ทุกคนต้องให้
อืม
และอุทิศตัวเองและอุทิศเวลากับมันนะ
อืม อันนี้ก็คือไอเดียที่มุมมองของ ซี อี โอ ที่มีบทบาทต่องานของด้าน เอช อาร์ ดี แล้วทำไมอาจารย์ไกรถึงงาน เอช อาร์ ดี อะค่ะอาจารย์ไกรมันเป็นงานที่ต้องใช้เงินแล้วก็เวลากับการพัฒนาและลงแรงอยู่มาก อะไรคือสิ่งที่อาจารย์ไกรมองว่าจะต้องลงทุนตรงเนี้ย
ที่ถ้าหมายความว่าความคุ้มค่าของมันใช่ไหม
ถูกต้องใช่ค่ะ
ใช่งาน เอช อาร์ ดี เป็นงานที่คุณจะต้องลงเวลา
ต้องใช้เวลา
ลงแรง ลงความตั้งใจและก็ลงงบประมาณมาก
ค่ะ
หลายคนมีคำถามว่าเฮ้ยภารกิจของ ซี อี โอ มันควรจะไปทุ่มกับเรื่องการทำกำไรไม่ใช่เหรอ
อา
และการมาลงทุนกับสิ่งเหล่านี้มันอาจจะมีผลทำให้กำไรคุณลดน้อยลงนะ
อืม
หรือบางทีคุณพัฒนาคนมาแล้วก็อาจจะไม่ใช้การไม่ได้ ในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ บางคนมีความสามารถที่คุณพัฒนาเสร็จแล้วอีก ห้า เดือน หก เดือนอาจจะตกยุค อาจจะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะ จริงๆ หัวใจสำคัญการพัฒนาคนน่ะ คนมีความสามารถพิเศษมากกว่าเทคโนโลยีและ เอ ไอ คืออะไรรู้ไหมฮะ คือความสามารถในการปรับตัว
อืม
ความสามารถในการปรับตัวนี่แหละคือหัวใจสำคัญของคนเลยแล้วความสามารถในการปรับตัวของคนนี่แหละ
อา ใช่ๆ
มันทำให้เราผ่านสถานการณ์ต่างๆ มาได้มากมาย การทำกำไรเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เมื่อคนนั้นสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับการแข่งขันได้ทัน
ค่ะ
คุณจำได้ไหมว่าตอนที่มันเกิดเหตุการณ์โควิด บางบริษัทประสบความสำเร็จและบางบริษัทก็ถึงขั้นปิดบริษัทไปเลย
อืม
แต่เราจะเห็นว่าบริษัทที่ประสบความสำเร็จ
ใช่
คือบริษัทที่บุคลากรเขาสามารถยืดหยุ่นและปรับตัวได้
อืม
และเขาเปลี่ยนสถานการณ์ที่เราว่าเป็น game changer จริงๆดังนั้นตัว
อืม
ซี อี โอ เองเนี่ยคือคนที่จะต้องเป็น เอช อาร์ ดี Leader ต้องเป็นผู้นำ
อา
ของการพัฒนาคน
โอ้ คำนี้ดีค่ะอาจารย์ไกร เอช อาร์ ดี Leader ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญหรือพูดถึงคำว่า เอช อาร์ ดี Leader เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะมองว่าหัวหน้างานหรือว่าผู้จัดการ แต่คำนี้ช่วยขยายความของคำว่า เอช อาร์ ดี Leader ให้หน่อยได้ไหมคะ
การเป็น เอช อาร์ ดี Leader คือการเลือกที่จะเป็นคนนำครับ ในการที่จะสร้างวัฒนธรรมขององค์กร ในการสร้าง core value หรือค่านิยมขององค์กร ที่แข็งแรงที่สุด
อา
คือการกระตุ้นให้ทุกคนตื่นรู้และพร้อมจะเรียนรู้ และกลายเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ตลอดเวลา ทันทีที่คุณเป็น เอช อาร์ ดี Leader สิ่งที่พนักงานทุกคนในองค์กรคุณจะเป็นคือ เขาจะมีความกระตือรือร้นในการที่จะถ่ายทอดความรู้ให้แก่กัน
ค่ะ
ในการที่จะเรียนรู้จากข้อผิดพลาด ในการที่จะสรุปบทเรียนของความสำเร็จและความล้มเหลว และพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เขาจะรู้ว่าเขาจะขึ้นไต่บันไดของความสำเร็จและ career path ได้เมื่อเขาพัฒนาตัวเอง เขาจะเรียนรู้ว่า
อืม
เค พี ไอ จะไม่ใช่แค่เรื่องของการวัดความสำเร็จในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เขาจะรู้ว่าสิ่งหนึ่งที่ถูกวัดและประเมินคือความสามารถในการพัฒนาตัวเองด้วย
ค่ะ อืม
และทันทีที่เป็นแบบนี้องค์กรคุณจะมีรากฐานที่แข็งแรงมากๆ
อืม
และทันทีที่คุณมีรากฐานที่แข็งแรงมากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
องค์กรก็ขับเคลื่อน
หนึ่ง องค์กรจะขับเคลื่อนไปได้อย่างแข็งแรง สอง คุณไม่ต้องกังวลว่าพนักงานคุณจะลาออก
อา
เพราะว่าเขามีความสามารถมากพอ เขาไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องถอยเพื่อไปอยู่ที่อื่น
อืม
ในขณะเดียวกันเมื่อเขามีความสามารถมากพอ เราที่เป็น ซี อี โอ เราจะเริ่มวางกลยุทธ์ได้ง่ายขึ้น เราจะวางแผนในการขยายธุรกิจได้ง่ายขึ้น เราวางแผนที่จะวางกลยุทธ์ที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จ และองค์กรประสบความสำเร็จได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าในในยุคปัจจุบันนี้ ซี อี โอ ทุกคนให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนคนมาก ซี อี โอ แทบจะทุกบริษัทระดับโลกลงมาดูแลรายละเอียดของงาน เอช อาร์ ดี และเขาเลือกที่จะเป็นผู้นำมัน เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องที่ผมบอกว่ามันช่วยเรื่อง turnover นะ แต่มันจะช่วยอะไรอีก มันช่วยสร้าง engagement หรือค
Performance
วามจงรักภักดี
อา
ให้เกิดกับองค์กรด้วย และใช่ฮะ แล้วมันช่วยเรื่อง performance ด้วย และ performance ตรงนี้แหละ
อืม
มันคือผลลัพธ์ที่ออกมาจากการที่เราพัฒนาเขา
อือฮึ และนำไปสร้างกำไรต่อ ถูกไหมคะ?
และใช่ครับ และจากจุดนั้นนะฮะ พอพนักงานเราทำงานได้ดี ใครคือคนที่ได้รับผลลัพธ์คนแรกครับ
อืม ซี อี โอ เจ้าของ
ไม่ใช่ฮะ คนแรกที่ได้รับผลลัพธ์เลยไม่ใช่ครับ
ตัวเขา
ลูกค้าครับ พนักงานอยู่กับลูกค้า เพราะฉะนั้นพนักงานทำงานได้ดีลูกค้าพึงพอใจใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทันทีลูกค้าพึงพอใจสิ่งที่คุณได้คืออะไร ลูกค้าที่ภักดีกับองค์กร เขาเริ่มจ่ายเงินมาให้คุณ และอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตของเขา แล้ววันนั้นนะฮะ งานของ ซี อี โอ ก็จะแข็งแรง และ Owner ก็จะมีความสุข
และ และจะเกิดคำถามต่อมาที่บอกว่า เมื่อ เมื่อสักครู่กำลังจะถามว่า จริง ๆ งานของ ซี อี โอ เนี่ย มันมุ่งเน้นที่ผลกำไร มุ่งเน้นที่ว่าก่อเกิดกำไรถึงจะลงทุนหรือลงแรงทำ แต่วันนี้ทางอาจารย์ไกรกำลังบอกว่า งานของ ซี อี โอ ที่มากไปกว่าการสร้างผลกำไร คือการสร้างคนจนคนสามารถส่งให้เกิดผลกำไรในองค์กรได้
ใช่ และมันมากกว่านั้น เพราะกำไรแบบนี้เขาเรียกว่ากำไรแบบยั่งยืนนะ
ค่ะ อา
เราทุกคนได้เรียนรู้ว่าเราต้องการลูกค้าอยู่กับเราชั่วชีวิต
ใช่
เขาจะอยู่กับเราชั่วชีวิตได้ยังไงครับ เมื่อเราแข็งแรงพอและเรารู้ว่าเราจะตอบสนองความต้องการของมนุษย์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้ยังไง เทคโนโลยีมีตกยุค
ค่ะ
เอ ไอ มีล้าสมัย
ค่ะ
แต่คนไม่เลย ทันทีที่คุณลงทุนกับคนและเขาเรียนรู้ที่จะพัฒนา คุณจะทำให้ธุรกิจของคุณอยู่ได้เป็นร้อยร้อยปีครับ
เป็นมุมมองความคิดที่ดีมาก ๆ ค่ะ ค่ะ แล้วถ้า ซี อี โอ ลงมาทำงาน เอช อาร์ ดี Leader วัฒนธรรมองค์กรจะเปลี่ยนไปยังไงคะอาจารย์ไกร
สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปแน่ๆนอนเลยก็คือคุณเห็นองค์กรที่มีความกระตือรือร้นมากขึ้น ในการที่จะเรียนรู้พัฒนา
โอ้
และทุกคนไปจะไปพร้อมกับคำว่าดีกว่า ทุกคนจะไม่เดินเข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่าฉันต้องดีที่สุด ฉันดีแล้ว ฉันรู้แล้ว ฉันเห็นแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ไม่เลยทุกคนจะกลายเป็นน้ำที่แบบ คล่องแคล่วตลอดเวลา ทุกคนจะพร้อมเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง และสิ่งนี้คือหัวใจสำคัญครับ ที่ทำให้องค์กรคุณจะกลายเป็นองค์กรที่ไม่มี dead wood ไม่มีไม้ที่ตายแล้ว
อืม
ไม่มีคนที่บอกว่าฉันท้อแล้ว ฉันไม่ไปแล้ว ฉันไม่ไหวแล้ว เพราะสิ่งหนึ่งที่ทุกคนมีในตัวเองตลอดเวลาคือ ฉันพร้อมที่จะปรับปรุง ฉันจะเป็น better version ฉันจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิม และลองคิดดูฮะ ถ้าองค์กรเราเต็มไปด้วยคนเหล่านี้ องค์กรคุณจะเปลี่ยนแปลงไปเร็วขนาดไหน และนี่แหละครับคือกุญแจที่จะช่วยเป็นตัวเร่งให้เราประสบความสำเร็จเร็วขึ้น
แล้วมันจะส่งผลให้ ดี เอ็น เอ ของ ซี อี โอ ท่านนั้นลงไปสู่ถึงบุคลากรทุกคนไหมคะอาจารย์ไกร
ใช่ครับ และหลังจากนั้นทุกคนจะกลายเป็น เอช อาร์ Champion ทุกคนจะประสบความสำเร็จในการที่จะ
อืม คำว่า
พัฒนาคน
คำว่า เอช อาร์ Champion นี้หมายความว่าทุกคนเลย หรือว่าเฉพาะพนักงาน
ใช่
เอช อาร์ ค่ะ
ทุกคนเลยครับ
ทุกคนเลย เป็นบุคลากรที่เป็นแชมเปี้ยน
ใช่ มันจะกลายเป็นองค์กรที่แข็งแรงมาก ๆ และเวลาเราพูดถึงแชมเปี้ยนเรากำลังพูดคนที่ชนะ
ชนะเท่านั้น
ใช่ เวลาเราพูดถึง
ค่ะ
เอช อาร์ Champion เรากำลังพูดถึงคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ
อืม
ในการพัฒนาคนในการบริหารจัดการคน รู้ไหมครับว่าการบริหารจริง ๆ มันหมายความว่าอะไร การบริหารจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้แปลว่าการจัดการและการควบคุมเท่านั้น แต่มันกำลังหมายถึงความสามารถในการเอาความรู้
ค่ะ อืม
ทักษะ ความสามารถ และประสบการณ์ของบุคลากรที่เรามีเอามาใช้ประโยชน์ และทำให้องค์กรเราประสบความสำเร็จได้
คล้ายๆกับว่าการนำ resource ทั้งหมดที่เรามีอยู่ บริหารเกิดผลลัพธ์สูงสุดอย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ เรามักจะถูกสอนให้เรียนรู้เรื่อง resource management การบริหารทรัพยากรต่างๆ
อา
ซึ่งเกี่ยวข้องกับงบประมาณ เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี เกี่ยวข้องกับเครื่องจักร เกี่ยวข้องกับเวลา และเกี่ยวข้องกับคน
ค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ people first คนก่อน เพราะถ้าองค์กรเริ่มต้นจากคนก่อน ที่เหลืออีก สี่ ตัวนั้นจะถูกขับเคลื่อน
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเริ่มต้นจากสิ่งอื่นก่อนที่ไม่ใช่คน จะขับเคลื่อนยังไงครับ
จริงๆแล้ว ซี อี โอ เองเนี่ยก็มีส่วนสำคัญอย่างมากนะ ในเรื่องของการที่จะลงไปพัฒนาคน แล้วถ้าองค์กรอยากจะดึงดูดคนเก่งและคนดีไว้อะ ซี อี โอ จะต้องเล่นบทบาทแบบไหนนะคะอาจารย์
ถ้าเป็นแบบนี้อย่างที่ผมนำเรียนไว้ ซี อี โอ ต้องเป็น เอช อาร์ ดี Leader ก่อน
อืม
เพราะถ้าคุณเป็น เอช อาร์ ดี Leader คุณคือคนที่โบกธงและคุณคือคนที่นำ แล้วคุณบอกว่าคุณพร้อมจะพัฒนาคนตลอดเวลา
ค่ะ
และคุณพร้อมจะสร้างคนแต่ละคนทีละคนให้ประสบความสำเร็จ และทุกคนจะเติบโตและสามารถก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งสูงได้ทั้งหมด และสิ่งนี้ครับคือสิ่งที่จะเปลี่ยน จะทำให้เราสามารถดึงดูดคนเก่งๆเข้ามาอยู่กับเราได้ และเราสามารถรักษาคนเก่งได้ คนเก่งจะมีที่ทางของเขาในองค์กร วันนี้ปัญหาหลายๆที่ครั้งที่องค์กรไปต่อไม่ได้
มาก
เพราะว่าตัวองค์กรเองนั้นไม่สามารถสเกลได้ ไม่สามารถขยายได้ ไม่สามารถมีสาขาที่สอง สาม สี่ ห้า ได้ เพราะไม่มีคน ตลอดชีวิตของการทำงานผม ผมไม่เคยเจอปัญหาว่าไม่มีเงินมาลงทุนสำหรับขยายสาขาที่สอง
อืม
ไม่มีเทคโนโลยีที่ดีพอที่จะช่วยทำให้เราสามารถทำธุรกิจข้ามประเทศได้
ค่ะ
ไม่เลย แต่เราเจอปัญหาเดียว เราไม่มีคนที่ดีและเก่งพอที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้น
อาจารย์ไกรพอพูดคำว่าคนดีกับคนเก่งมีหลายๆคนเนาะพูดกันว่าเอ๊ะองค์กรฉันน่ะจะเลือกคนเก่งก่อนหรือคนดีก่อนอาจารย์ไกรมีมุมมองแบบนี้ยังไงคะอยากจะได้มุมมองจากการเลือกว่าการที่เราจะเลือกคนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือโปรโมทขึ้นมาเราจะเลือกคนจากความเก่งหรือความดี
แน่นอนเวลาเรากำลังพูดถึงคนที่มีความเก่ง เรากำลังพูดถึงคนที่มีความสามารถครับ
ค่ะ
ในภาษาทางทาง เอช อาร์ เขาใช้คำว่ามี competency เนาะ
อะฮะ
คือมีความรู้มีทักษะ แล้วก็มีคุณลักษณะ
ค่ะ
แน่นอนเราต้องเลือกคนเหล่านี้ แต่ในขณะเดียวกันนิยามของคำว่าความดีคืออะไร
อืม
ผมให้คำคำหนึ่งฮะ คำว่า faithfulness คำนี้อาจจะฟังดูแปลกๆนะ เวลาเราพูดถึง faithful เรากำลังพูดถึงความซื่อสัตย์ความจริงจัง เพราะ faithfulness มันกำลังพูดแบบนี้ คนที่มีความ faithfulness แสดงว่าคุณกำลังซื่อสัตย์กับเป้าหมายของตัวคุณเอง เป้าหมายของทีม และเป้าหมายขององค์กร เวลาที่เราคัดพนักงาน เราจะคัดพนักงานที่มี faithfulness เขาต้องมีวินัย เพราะวินัยกำลังบอกถึงการที่เขาสัตย์ซื่อกับตัวเอง เขาต้องมีวินัย เพราะวินัยกำลังพูดถึงเขามีความสัตย์ซื่อกับเป้าหมายของทีม
อืม
เขาต้องมีวินัย เพราะเขาจะมีความสัตย์ซื่อกับเป้าหมายขององค์กร
ค่ะ
และสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆทันทีที่เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม
และเขามีความเพียรและอดทนพัฒนาทำมันไปเรื่อยๆ สุดท้ายองค์กรจะประสบความสำเร็จ Honesty is the best policy. Faithfulness is the best policy เช่นเดียวกัน
เป็น เป็นคำตอบที่อ่าฟังดูอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะคะ faithfulness หรือความซื่อสัตย์แต่พอฟังไปแล้วค่อนข้างเห็นว่าความครอบคลุมของคำนี้คือไม่ว่าจะเป็นวินัยความรับผิดชอบทุกอย่างที่เขามีมันจะเกิดความเมื่อซื่อสัตย์สิ่งไหนก็จะเกิดขึ้นตามมาด้วย
ใช่ และนั่นคือหัวใจที่ทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จและเปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะ
เพราะวินัยไม่ใช่นิสัยนะครับ แต่วินัยคือสิ่งที่ต้องสร้าง และสิ่งคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะมีหรือเปล่า และนี่แหละคือนิยามของพนักงานที่ดี
อืม
และเก่งของผม
มากเลยค่ะ